ไม่มีที่ปลอดภัยสำหรับความกลัวไม่มีภัยอันตรายในความรัก พระเจ้าไม่มาสั่งให้เราทำนั่นทำนี่หรือไปบอกคนนั้นคนนี้ หรือแทรกแซงจะหนีไปไหนรอด หากนำเอาความกลัวติดไปด้วย สอนตัวจริงจะไม่สื่อสารความกลัวแก่มนุษย์เพราะจิตวิญญาณไม่เคยกลัวความตายสอดตัวมนุษย์ลงมามีประสบการณ์เพื่อเรียนรู้ความตายหากมีสารใดที่บิดเบือนจากความรักหรือเจตจำนงเสรีนั้นแสดงว่าถูกมิติสา หลอกใช้ ความรักสามัคคีปรองดองเป็นหนึ่งเดียวเป็นสิ่งที่ฝ่ายมืดกลัว หากใครเชื่อและกลัวย่อมเป็นจุดอ่อนให้พลังงานลบเติบโตขึ้นอย่างตั้งใจ ญาณทัศนะหลายคนอาจเห็นภาพภัยพิบัติแต่หากเราไม่ให้ค่า ไม่สนใจ มันจะไม่มีพลังอำนาจพอที่จะเกิดขึ้นและยิ่งเราเป็นความรัก ความสงบ สมดุล เขายิ่งจากไป สิ่งที่เราควรทำมีเพียง เป็นสติเป็นความรักเป็นปัจจุบันขณะที่รู้สึกตัว เมื่อทุกคนเป็นรักและแสงสว่าง จึงไม่อาจมีความมืดหรือภัยพิบัติใดมาทำร้ายเราได้คนที่เชื่อจดจ่อเรื่องภัยพิบัตินั่นแหละที่จะพบภัยพิบัติเสียเองการไม่เชื่อคำทำนายหรือคำเตือนเขาไม่ได้ประมาทแต่เขา ใช้สติ ความรักเมตตาปัญญากล้าหาญนำทางชีวิตไม่ใช่ปล่อยให้คำทำนายดวงชะตามาควบคุมชีวิต สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แท้จริงสนามพลังงานคริสตัลเกิดฤทธิ์ที่แท้จริงประตูพัฒนาการเรียนรู้สู่พระผู้สร้างแท้จริงล้วนอยู่ภายในเราไม่ใช่ภายนอกเมื่อใดที่เราคืนสู่ความเป็นพระเจ้าที่สมดุลและเสถียรเราจะพบความเป็นนิรันดร์ที่อยู่เหนือความเกิดดับทั้งปวงเช่นนี้เราทั้งหลายผู้เป็นพระเจ้าในร่างมนุษย์ยังมีอะไรต้องกลัวอีกเล่า เช่นนี้เราทั้งหลายผู้เป็นพระเจ้าในร่างมนุษย์ ยังมีอะไรต้องกลัวอีกเล่า